ลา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 คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่มีนะคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่มีนะคะ ปริญญา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับใน หนึ่ง เอส ที นะครับ วันนี้มีคอนเทนต์ให้ดู อ่าล่า patch ล่าสุดอัปเดตเข้ามาเป็นอ่าไข่ เขาเรียกอะไรไข่ผีกองกอยนี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ข้างในก็จะมีเป็นเซตแล้วก็สามส่วนหลังระดับ legend กับระดับ rare นะครับ แล้วก็มีอ่าที่พรางตัวเป็นผีนะครับ อยู่ในไข่นี่ประมาณนี้ก็จะมีอ่าระดับสามวันหนึ่งวัน เจ็ดวันแล้วก็ถาวรนะครับ ซึ่งตอนนี้คนเปิดเยอะมาก วันนี้นายก็จะมาเปิดให้ดูกันหนึ่งร้อยฟองว่านายจะได้อะไร ตัวนี้ที่นายเอามาเป็นตัววิทุนีนะครับ เป็นตัวเล่นตัว พี วี พี ตัวลงบอลของนายนะครับ ส่วนตัว หนึ่ง เอส ที นะครับ เอาไว้ขายของขายแคสขายต่าง ต่างๆนะครับ ใครสนใจก็ สามารถแวะมาซื้อได้นะครับ นี่นะครับ หน้าร้านในเนี้ย จะมีพวกกล่องพวกสว่านพวกเบ็ดไอเทมต่างๆ ไอเทมในช็อป ดี อี นะครับ ใครสนใจก็เดินมาซื้อได้ที่ตัวละคร หนึ่ง เอส ที วี สามสิบสาม นะครับ หรือว่าจะทักเข้าแฟนเพจก็ได้นะครับ ไปแต่เราไปเปิดกันหนึ่งร้อยฟองว่าเราวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง เอาตัวนี้มาเพราะว่าตัวนี้ต้องยืนขายของ ไป นายแอบเปิดไปแล้วแหละประมาณยี่สิบฟองเมื่อกี้ไป เปิดในไหนเปิดข้างนอกหรือเปิดเปิดข้างนอกก็ได้ใช่ปะ เหมือนจะเปิดข้างนอกเรายืนเปิดตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ เจ็ดวัน ถ้าเจ็ดวันมันจะเป็น legend ปะโอ้ใช่ใช่ใช่ ไปจ้าไปต่อจ้าไปที่สองปึ๊บผี เอาถาวรอ่ะอันเจ็ดเอ้ยสามวัน มาไม่ออก ผีอีกแล้ว ผีอีกแล้วซอมบี้ ไม่เอาซอมบี้คือจะเอาถาวร ได้ไหม เจ็ดวัน มาสามวัน หนึ่งร้อยฟองเลยนะเว้ย สามวัน เจ็ดวัน เฮ้ย ได้อะไรอะเราได้ได้ได้ถาวรแล้ว มันเป็น legend หรือว่ามันเป็น rare rare หรอ เออได้ถาวรแล้วมันเป็น rare นี่ rare น่าจะออกเอ้ยเอาไหนวะอันนี้หรอ หายไปไหนอะ แป๊บหนึ่งไปดูก่อนน่าจะอยู่ในคลัง เอ๊ะได้ถาวรวะเอานี่ไงเอาไม่ใช่ หลอนไปหมดแล้ว นี่ มันน่าจะเป็นระดับแรปะ แตงต้องแตง มาดูก่อนละกัน ฮ่าฮ่าได้ถาวรฮ่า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  ฮ่าไหนล่ะไหนล่ะ นี่ไงเฮ้ยเป็นระดับ rare ทุกคนมันมีระดับ rare กับระดับ legend เฮ้ยแล้ว status สวยด้วย มันเป็นฝั่งไหนวะฝั่ง cash เหรออ้าวเป็นของฝั่ง cash เปิดเลยละกันนี่ได้ถาวร เอ้า อ๋อเป็นมันสุ่มตัวละครด้วย ไปเปิดต่อ อืม ผี เฮ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ยได้อีกแล้วทำไมไม่เห็นชื่อวะ เฮ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ยได้ระดับแรได้ระดับแรเหมือนเดิม เฮ้ยยี่สิบใบได้สองอันเราเลิกเปิดไหม ที่เหลือเราเอาไปขายปะ ผี ปลาลูกประคำผีเขียว เซตสามวัน มาเอ้าได้อะไรเมื่อกี้ เบอร์รินเบอร์รินหนึ่งชิ้น สามวัน สามวันเฮ้ยอยากได้ยันอะ ยันถาวรอะ มาเฮ้ยได้ลูกประคำได้ลูกประคำ วิ่งครบเซตแน่หนึ่งร้อยฟองครบเซตเลย ลูกประคำถาวรเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่ามันเป็น legend หรือว่ามันเป็น rare ไป ผีระเบิด สามชิ้นแล้วทุกคนสามชิ้นแล้ว เฮ้ยเซต อยากได้เซตถาวรอะ ผี มาจะครึ่งทางแล้ว ยัน ยันเจ็ดวัน มา อึ๊บ อึ๊บ ครึ่งทางแล้วห้าสิบใบแล้ว อ่า พรางตัวช่ำๆพรางได้ทั้งปีอ่ะ อึ๊บ โอ้โห เริ่มเงียบแล้ว มาขออีกได้ไหม ขออีกนะ ขออีกนะ อืม เจ็ดวัน เริ่มเงียบแล้ว มา อุ๊ย อุ๊ย ได้เซต อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนได้เซต ได้เซตถาวรเมื่อกี้ เห็นปะ เฮ้ย กระเป๋าเต็มอ่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ๊ย ได้เซตถาวรเด้อ นี่เด้อ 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 เราขาดอะไรวะตอนเนี้ย เราขาดแค่ยัน เราขาดแค่เนี้ยถาวร เราก็จะได้ครบเซต โอ้ยกระเป๋าเต็มไปหมดเลยทำยังไงดีเก็บอะไรวะ เก็บนี่ไปก่อน นี่ ไปต่อ ยันยันยันถาวร จะได้ครบเซตเลยอุ้ยอุ้ยสามวันนึกว่าได้ถาวร ฮึบ เออสามสิบใบเราไปเปิดข้างในบ้างไหม เราไปเปิดในช็อป เราไปเปิดในช็อปเราไปเปิดในช็อปไหนวะ อึ๊บ อึ๊บอุ้ยได้เซตอีกแล้ว ได้กี่ชิ้นแล้ววะได้ได้ไอประดับสอง เอ่อแหวนหนึ่งแล้วก็เซตอีกสองสองชุด เหมือนจะคุ้ม เหมือนจะคุ้มนะ นี่แต่มันยังไม่ได้ยันเลยอ่ะ ขอยันถาวร มามามา ยันถาวร ยัน โอ้โห มาขออีกเริ่มโลภแล้วสี่ชิ้น อุ้ยสามวัน ผี ยี่สิบใบสุดท้าย อืม โหผางได้ทั้งปีอุ้ยเจ็ดวัน อ่าไม่ได้ยันหรอถ้ายันครบเซตเลยนะอุ้ยเจ็ดวัน เกือบแล้ว สิบใบสุดท้ายอึ๊บสามวัน อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ไอ้ขอถาวันได้ไหมอันเนี้ย อึ๊บ ยัง ยังเหนียวอยู่อึ๊บอุ้ยสามวัน สองใบสามไปแล้วอึ๊บ เจ็ดวันใบสุดท้ายอืมโอ้โหได้ผี ไปเปิดไปเปิดเผื่อเราได้รีเจน ไหนสิเราได้เซตมาสองอัน โหผีเพียบเลยนี่ อ๋อระดับแร ถามว่ามันมีรีเจนไหมไม่รู้อะแต่นี่เป็นระดับแรเปิดเลยละกันนี่แน่ อู้เซล่าสวยเด้อ นี่เราได้นี่แล้วก็ เอ่อประดับถาวร วิน่ารักอะ มาดูอีกเซตหนึ่ง แรเหมือนกัน รีเจนมันเป็นเจ็ดวันอะของแรมันน่าจะ ถาวรมันน่าจะมีแต่แค่ของแรหรือเปล่า ก็เปิดเลยละกันอืมชำชำสองเซตรวดอันนี้เป็นของเวลเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแล้ว ได้อะไรอีก เราไม่ได้ยันถาวรไม่ได้ยันถาวรมาครบเซตเลย นี่ลูกประคำแหวน ลูกประคำแหวน นี่เป็นระดับแรเหมือนกัน เปิดออกมา โอ้โอ้โอ้ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองท่า e skill กันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไปลองเฉยๆเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำคลิป พี วี พี จากเซตนี้ให้ดู แล้วก็ใส่เป็นของวันรีเจนไปก่อนแล้วกันใส่ของเจ็ดวัน นี่ เจ็ดวันนี่ ประดับ แล้วอันนี้เป็นไหน นี่ E ได้แล้วมันมี E skill นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมสี่ส่วนได้ Special Dip หนึ่งร้อยแต่ว่าแล้วก็มีท่า E Special นะครับมี Hit Gift Special Dip อย่างละหนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อใส่ครบสี่ส่วนซึ่งสเต status ค่อนข้างที่จะสวยนะระดับ Legend อะ แต่เดนไม่รู้ว่าในไข่อะมันจะมีคนเปิดได้หรือเปล่าที่มันเป็นระดับ Legend ในนั้นอะ ไป E ดูดีกว่าลงดันสักรอบ ลง hunting ลงอันไหนดี อันที่เป็นอ่าลงอันนี้แล้วกัน อุ้ย อุ้ยนี่มานี่มานี่รอรอรอ รอก่อนรอก่อน เดินตามมาเดินตามมา ตามมาสิมันจะโยนระเบิดตามมาสิ เออนี่นะนี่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  รอก่อนรวบรวบเรารวบ อืม ในจำได้ว่าไอ้ค่ายที่แล้วอ่ะมันมันไม่มีถาวรให้ใช้แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันมีถาวรอ่ะดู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  ดูดูเอาอีดอกเอ้ย เอา เอา โดด ฮะ นายลืมใส่อะไร ฮะ ฮะ นายลืมใส่อะไร นายใส่กระบองลิงมาขอโทษขอโทษขอโทษ นายใส่กระบองลิงมาเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ย กูบ้าละ นายใส่กระบองลิงมาขอโทษขอโทษขอโทษ ทำไมอีซูโม่มาเมื่อกี้ไม่ได้ setting เออนี่ เป็นไงได้มีมเลย ได้มีมอีซูโม่เลยเมื่อกี้ คอนเทนต์เวอร์ อ๋อลืมตามมาเดินมาเดินมา เดินมาเอาตายเลยยังไม่ตาย อีซูโม่เฉยเมื่อกี้ว่าจะแบบไอ้นี่ซะหน่อย ตามมาจะหนู อู้ระเบิดระเบิดระเบิดมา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  ลาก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  ลาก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  อ่ะอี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 กูจะกดอีแล้วอย่าเพิ่งถีบ เอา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  เอาเอาเอา สิโหดทะละ ตึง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 เป็นไงมันโดดกี่ทีวะ เอาดูนะดูนะมันโดดกี่ที หนึ่งสองสามสี่หุ้ยมันโดดสี่ที ถ้าแบบถ้าเราไอ้นี่เราเราต้องคิวกี่ทีวะคิวประมาณสองสามทีอะถึงจะหลบเซตนี้ได้ เออโหดนะ ถ้าเป็นเล่นเด้อ โหดนั่นแหละเซตเนี้ยในเจอห้องเจอในห้อง พี วี พี อะโกงมากคอยดูสนุกแน่งานเนี้ย มามามาขออีกรอบนึง ปัก ครับ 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 มาจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปจะถ่ายรูป นี่นี่โดดโดดโดดเป็นไงล่ะ เจอผีกองกอย หนึ่งสองสามสี่มันกระโดดสี่ที มันจะโดนเป็นจังหวะจังหวะแล้วจังหวะสุดท้ายมันแรงมากถ้าจำไม่ผิดอะเซตเนี้ย ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ครบเซตน่าจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทสองพันนะครับไม่แพงเพราะว่าระดับแรน่าจะออกง่ายแล้วก็สามารถ ใครที่แบบรอแบบอยากได้ชุดดีๆเล่นราคาไม่แพงมากแนะนำเลยนะครับเนี่ยเซตผีกองกอยเป็นเซตที่โหดมากเซตหนึ่งแล้วก็แล้วก็ทำของฝั่งโนมอนใส่ตึงเวอร์ นี่แหละ ถึงเวลาแล้วสำหรับสายงบน้อยลงดันก็ได้อะไรก็ได้ พี วี พี ก็ได้ ใครสนใจอยากมาลองเล่นก็สามารถโหลด โหลดเกมมาเล่นได้เป็นเป็นเพื่อนนายได้เดี๋ยวนายจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ลิงก์แฟนเพจลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ล่าสุด patch เข้ามามันอัพ ตำแหน่งสุลต่านนะคะเป็นยศใหม่นี่มันจะมีโครงเป็นสีนะครับซึ่งตอนนี้มันจะเป็นสีเหลืองที่เหมือน แซด เอ็ม อยู่แต่ว่าสิทธิพิเศษของเอ่อ เอ่อ ที่เขาแต่งตั้งมาสิบคนน่ะยศสุลต่านเนี่ยก็คือยอดใช้จ่ายของเซิร์ฟเวอร์สูงนะครับก็คือเติมยอดเติม cash สูงแล้วเขาก็แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการขาย cash ขายอะไรต่างๆอย่างนี้แบบนี้นะครับสำหรับคนที่สมัคร แซด เอ็ม ไม่ทันหรือว่า อเป็นพ่อค้าอะไรอย่างประมาณนี้นะครับ เนี่ยเขาก็แต่งตั้งมา support นะครับ นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้นายได้มาเนี่ยเห็นป่ะนายก็จะมีฉายาแล้วก็โข่งเป็นสีเหลืองนะครับ นั่นแหละ ใครสนใจจะซื้อกล่องที่นายเปิดเมื่อกี้หรือว่ากดของ cash กด ดี อี Shop ต่างๆ ก็สามารถเดินมาซื้อได้ที่ตัวละคร หนึ่ง เอส ที ตัวนี้เลยนะครับ วี สามสิบสาม นะครับ ร้านเปิดทุกวันยืนประจำน้ำพุ วี สามสิบสาม ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ ป้ายหน้าร้านนายก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้อะไรก็แวะมาอุดหนุนกันได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผีกองกอย พี วี พี เจอในแน่ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดถูกใจคลิปด้วยนะครับ เอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตาม ไปหมดแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับ